โอ้ท่านบุญญาราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย ผู้รับใช้พระเจ้าผู้พร้อมยอมพลี
ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่แห่งปีเริ่มต้นแล้ว วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2024 นี้ อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงมีความยินดีขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมฉลองวีรกรรมแห่งความเชื่อบุญญราศีทั้ง7แห่งสองคอนคำภาวนาและการไปจาริกแสวงบุญที่สองคอนของทุกท่านจะส่งผลสู่การสถาปนาเป็นนักบุญของบุญญราศีทั้ง7องค์แห่งสองคอนและทั้ง8องค์แห่งประเทศไทย 84 ปีแห่งการรอคอย 84 ปีแห่งความเชื่อ 14 ธันวาคมนี้ขอเรียนเชิญทุกๆท่านและคริสตชนทุกวัดรวมเป็นหนึ่งเดียวกันไปร่วมสวดภาวนาจาริกแสวงบุญที่สองคอนให้มากที่สุดในรอบ 84 ปี เริ่มจากตรีวานวันพุธที่ 11 ธันวาคม 19 นาฬิกาพิธีแห่พระรูปพระเมตตาและพิธีบูชาขอบพระคุณโดยพระสงฆ์จากสังฆมณฑลอุดรธานีประธานพิธีวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 19 นาฬิกาพิธีแห่พระรูปแม่พระพิธีบูชาขอบพระคุณโดยพระสงฆ์สังฆมณฑลอุบลราชธานีประธานพิธีและถวายช่อดอกไม้แด่พระรูปแม่พระ วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม ภาคเช้า 9:30 น.พิธีเดินรูป 14 ภาคที่สุสานศักดิ์สิทธิ์ 10 นาฬิกาพิธีบูชาขอบพระคุณณสุสานศักดิ์สิทธิ์โดยพระสงฆ์จากสังฆมณฑลนครราชสีมาประธานพิธี 14:30 น.พร้อมใจสวดสายประคำณสักการสถาน 15 นาฬิกาพิธีตั้งศีลมหาสนิทและแห่ไปยังสุสานศักดิ์สิทธิ์โดยพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีประธานพิธี 19 นาฬิกาพิธีแห่พระรูปแม่พระจากสุสานไปยังสักการสถานและพิธีบูชาขอบพระคุณถวายช่อดอกไม้แด่พระรูปแม่พระโดยพระอัครสังฆราชกิตติคุณหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ประธานพิธีวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมเวลา 8:30 น.พิธีบูชาขอบพระคุณสำหรับผู้ป่วยและผู้สนใจโดยคุณพ่อเปโตรทวีชัยศรีวรกุลประธานพิธี 9 นาฬิกาขอเชิญร่วมพิธีต้อนรับพระสมณทูตบรรดาพระสังฆราชอันยิ่งใหญ่ตระการตา 9:45 น.พิธีตัดริบบิ้นปล่อยลูกโป่งคำภาวนา 10 นาฬิกาพิธีบูชาขอบพระคุณโดยพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีประธานพิธี จึงขอเชิญสัตบุรุษเขตกลางทั้ง 20 วัดเขตตะวันตกทั้ง 21 วัดเขตตะวันออกทั้ง 24 วัดและเขตใต้ทั้ง 15 วัดผนึกกำลังร่วมใจไปจาริกแสวงบุญวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม คริสตศักราช 2024 พบกันที่สักการสถานพระมารดาแห่งมรณสักขีสองคอน อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร
เป็นนักบุญ นี้โปรดเป็นแบบอย่างชีวิตแก่ลูกด้วยเถิด